Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทักทายด้วยเกมกิเลนนะจ๊ะ เงินทุนอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะ วันนี้เจเจมีเงินมา สี่ร้อย บาท โอเค ขอเล่นเบ็ดหนึ่งบาทนะจ๊ะ มาดูกันซิว่า พี่กิเลนจะเป็นยังไง หมุนเองนะจ๊ะวันนี้ อ่า เปิดหัวมาดีหรือเปล่า เปิดหัวมาดีหรือเปล่า ไม่มีนะจ๊ะ แค่ได้ลุ้นจ้ะ ได้ลุ้นแบบกรุบๆมาดูกันว่าจะรอดหรือจะล่วงนะ ทรงเป็นยังไงเอ่ย ไม่ค่อยเอ่อต่อเนื่องเท่าไหร่นะจ๊ะ ไม่ไหลเลยแหละ ไม่ใช่แค่ไม่ต่อเนื่องไม่ไหลเลยจ้า อะอะเนี่ยมีวายแต่ว่าไม่มีตัวเชื่อมอ่ะแกเสียดายมากเลยอ่ะ อ่าไหลยาวๆไหลยาวๆไหลยาวๆไปเรื่อยๆเลยจ้า พี่กิเลนจะทรงดีอยู่นะ นะจ๊ะ แต่ว่าก็ แค่ทรงแหละ <laughs> ก็ยังไม่กำไรอ่ะทุกคนไปจ้ะ แกยังไม่ไหลเลยอ่ะแก ยังไงเอ่ย หรือว่าต้องขยับเบ็ดจ๊ะ ต้องขยับเบ็ดไหมอ่ะไหลอยู่นะ ไหลอยู่นะ ไหลเรื่อยๆอยู่นะ อ่า ไปจ้ะ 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 อ้ายเลิศอยู่นะแก เท่าไหร่เอ่ย โอ้ได้มาแปดบาทเหรอจ๊ะ เก็บเล็กผสมน้อยนะทุกคน เผื่อมันจะแบบเป็น เป็นทุนให้เราสามารถเพิ่มเบ็ดได้อะนะ ลอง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 แกล้ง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 เล่นดู เล่นแบบชิวๆอ่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเองมาก หรอ ตอนนี้ไม่กดดันเลยหรอ ฉันกดดันตัวเองมากนะจ๊ะตอนเนี้ย เริ่มเงียบแล้วนะทุกคน ว้าว มาไหลอีกไหม ไหลอีก เอ้ยมันน่ารัก ได้เพิ่มมาห้าบาทจ้ะ ห้าบาทก็เงินเด้อ หมุนได้ตั้งห้ารอบเด้อ เล่นเบ็ดบาทอะ แกจะไม่กำไรให้ฉันหน่อยเลยหรอ แต่ว่ากิเลนทรงไหลดีอยู่เด้อ ว่าไม่ได้เด้อ แค่ไม่คืนทุนแค่นั้นเอง แค่แตกตัวถูกแค่นั้นเอง มันก็เลยไม่มีไม่มีกำไรเด้อ ไหลเรื่อยๆจ้ะ เข้าฟรีได้ไหมอ่ะ ขอเข้าฟรีได้ไหมรอบเดียวก็ได้ ได้ลุ้นแค่ตอนแรกอ่ะ เปิดหัวมาก็คือได้ลุ้นฟรีเลย แต่ว่าไม่เข้าทุกคน ใครอยากตามมาเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วตามมาได้เลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ใครแวะเข้ามาก็ กดสักคลิกหนึ่งนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเด้อ ว้าวแก แกฉันคืนทุนแล้ว เย้ เย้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 กำไร เงินรางวัลก้อนโต ก็มาดีครับ เท่าไหร่ว่ามา เท่าไหร่ว่ามา เกือบร้อยเลยนะแกฉันเล่นเบ็ดบาทเดียวนะเว้ย หลังจากนี้มาดูกันว่า จะเงียบไปนานแค่ไหนนะ หลังจากที่แตกแบบ แตกเยอะอ่ะ อันนี้คือแตกเยอะนะ เพราะว่า เราไปเล่นหลายๆเกมก็คือไม่แตกแล้วก็ขาดทุนด้วย แต่ว่าพี่กิเลนก็คือ ทรงดีสุดอะตั้งแต่เล่นมา เอาดิ เอา เอาแบบนี้แหละ เอาแบบอย่างนี้แหละ เนี่ย เขาทรงดีนะ คือเขาไหล เขาแตก เขาเรื่อยๆอ่ะแก ไม่ใช่แบบเงียบไปเลยทีเดียวอ่ะ ถือว่าโอเคนะ ลองขยับเบ็ดไหม เผื่อจะแบบ ไม่ตา ไม่ใจบ้าง โอ้ ขยับขึ้นมาตั้งสองบาท ใจใหญ่ไม่ไหว ใช้เงินไม่ทันกันเลยทีเดียว เข้าฟรีตอนเพิ่มเบ็ดนี่จะแบบขอบคุณค่ะ ไปอีกจ้ะ ไหลยาวจ้ะ เออ ถุงทองแตกแล้ว เมื่อกี้ก็ได้ ก็ได้แบบ ได้รางวัลก้อนโตเพราะถุงทองเลยนะ ถุงทองแตกเต็มหน้าจอเลยนะ ว่าบ่ได้เด้อ ไหลอีก ถุงทองมาแถวแรก ถุงทองมาแถวแรก โอ้ย ทำไมบอกยากล่ะ และเคทำไมไม่มาแถวสาม และคิวทำไมไม่ไปแถวหนึ่ง โอ้โห เข้าใจกติกาการเล่นมาเนี้ย ว่าทำยังไงเกมถึงจะแตกเนี่ย มาแยกกันอยู่แบบนี้ไม่ได้ เออ ต้องอยู่หนึ่งสองสาม เริ่มหน่วงแล้วทุกคน เริ่มจะได้จากลากันแล้ว เพราะว่าเกมก็คือ เนี่ยวันนี้จะเป็นแบบเนี้ยทั้งวันเลยนะจริงๆ มาจ้ะ เข้าฟรีได้ไหมอ่ะ ได้ไหมน่ะ ถุงทองทำไมไม่มาแถวสาม ไปอยู่ทำไมแถวสี่ กิ๊กมาตรงนี้ได้ไหม กำไรกำลังจะหมดไปนะจ๊ะ อ่า มาแล้วมาแล้ว ไหลยาว ว้าว ไหลอีก อืม วายมาเต็มไปหมด ไหล ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง มาแล้วนะ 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 เริ่มมาแล้ว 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 เอาไง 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 ได้กำไรแล้วเพ่นหรือเปล่า เราเพ่นหรือเปล่า ได้กำไรแล้วเพ่นเลยไหม น่ารักไม่ไหว ลุงงี้มาเล่นกิเลนแต่แรกก็ดี ว้าว อ่า เริ่ม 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 เริ่มเกเรอีกแล้วนะ ถ้าเกเรอีกรอบนึงนี่ก็คือจบคลิปเลยนะจ๊ะ ไม่อยู่แล้วนะ และถุงทองทำไมไม่มาแถวนี้ละจ๊ะ เนี่ย ไปกองกันอะไรเยอะแยะ นี่แบ่งมานี่นิดนึง ล่าสุดคุยกับเกมแล้วจะทะเลาะทะเลาะกันตัวเองแล้วตอนเนี้ย ไม่เข้าฟรีเลยจริงๆหรอ จริงๆหรอแก ซื้อไหม ลองไหม เผื่อได้กำไรอ่ะ เอาไหม เอา อันนี้ดีกว่า อ่ะ ไป การลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคน แต่ก็อยากลอง ไปจ้า เผื่อจะ เอ่อ กำไรสัก สองร้อย สามร้อย ว้าว ตัวคูณเยอะแบบนี้อ่ะ ถ้าไม่ดีเลยนะจ๊ะ ถ้าได้ตัวคูณมาเยอะๆแบบนี้ก็คือ ไม่แตกนะจ๊ะ ไหลไปจ้า ไหลไปจ้า ไม่ไหลเลยเหรอจ๊ะ ขาดทุนนะจ๊ะแบบเนี้ย ขาดทุนนะ หมุนรอบสุดท้ายแล้วจ้า โอเคค่ะ รู้เรื่องเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพนเลยดีกว่านะคะ ก็ไม่ได้กำไรนะ แต่ว่าก็ ขาดทุนนิดหน่อย แต่ว่าซื้อฟรีก็ผิดหวังเล็กน้อย ถึงมากๆเลยแหละ <laughs> โอเคนะคะ ใครอยากตามมาก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็ตามมาได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะจ๊ะ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย
Fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?